สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับวันนี้เราทำรถเล็กนะไดโนเสาร์โหดอีกแล้วคือ Raptor นะฮะคันนี้มาไกลจากเพชรบูรณ์เลยนะครับเดี๋ยวเจอพี่เจ้าของรถขอบคุณพี่เขาก่อนนะฮะพี่ขอบคุณมากครับมาไกลเลยนะฮะมาทำที่ร้านอาร์ทท่อซิ่งชุดท่อเปิดปิดวาล์วแล้วก็ blow off นะขอบคุณมากพี่เดี๋ยวไปโม้ต่อมาดูงานเราก่อนดีกว่านะฮะคันนี้แม่คันนี้เราก็ต้องจัดชุดท่อโหดๆนะฮะอย่างพวกปลายคาร์บอนนะครับเป็น Akrapovic นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาดูงานใกล้ๆแล้วกันก็จะใช้ปลายเป็นขนาดสี่นิ้วนะครับเพราะว่ามันทำให้ดูท้ายเนี่ยดูบึกบึนขึ้นนะครับ ออกซ้ายและขวาเป็นสี่เลยนะฮะแนวเมกานะครับท่อเป็นดับ ที เอ็น ซี นะครับทั้งระบบแล้วก็มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับเห็นไหมฮะช่วงโค้งเราจะเข้าได้อย่างสวยงามนะครับหม้อ Euro Art Exhaust นะฮะ แล้วก็ทำ X ไปด้วยนะฮะ คันนี้มีข้อสังเกตพรีเมียมนะครับ ที่สำคัญนะฮะเราจะมี Sport Cat นะครับตัวนี้กันไฟโชว์แล้วก็ช่วยให้เรื่องอัตราเร่งนะครับ นี่เดี๋ยวลองฟังซุ้มเสียงนะฮะว่าเสียงท่อเป็นยังไงแล้วก็เสียง blow off ด้วยอ่ะเดี๋ยวดู blow off นิดหนึ่งนะฮะว่าดังว่าข้างงานข้างหน้าเราทำแบบไหนคู่ นี่นะครับในห้องเครื่องนะฮะ blow off valve เราจะฝังไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราจะทำท่ออลูมิเนียมชิ้นนี้ใหม่เลยของเดิมเป็นพลาสติกนะฮะอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วทำทำดำนะครับจะได้ดูเข้ากับเอ่อในห้องโดยสารตัวพวกเซ็นเซอร์พวกนี้เรากลึงนะฮะให้เรียบร้อยเลยนะครับจริงๆ Ford Raptor จะมาทำชุด blow off ท่อนนี้ก็มาอาร์ทอซิ่งได้นะจัดให้ได้เลยครับเดี๋ยวฟังเสียงนะฮะสักครู่ เสียง blow off กันลั่นนะฮะ อ๋อฟิงฟิงเลยนะครับ Ford Ranger Raptor นะฮะจัดชุดเต็มของเรานะฮะมีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับใช้ได้ที่เอ่อที่พวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี blow off ด้วยโคตรเท่อะเสียงโหดมากนะฮะและก็อัตราเร่งดีนะฮะพร้อมติดไปติดตั้งกล่อง เจ บี โฟร์ ได้เลยนะฮะเดี๋ยวลูกค้าคันนี้พี่เขาจะค่อยมาจูนที่หลังนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ Ford Ranger Raptor เราจัดให้ท่อสูตรลับหญิงลุยป่าครับผมเปิดปิดวาล์วเปิดเสียงดังกว่าเดิมแรงกว่าเดิมมีเสียง blow off เท่ๆลองฟังเสียงหน่อยอีกทีนะฮะเอาเสียง blow off กัน โคตรดังเลย เสียงท่อก็ลั่นเสียง blow off ก็เท่นะฮะ สนใจอยากได้แบบนี้มาอาร์ทท่อซิ่งครับ กับท่อสูตรลับหญิงลุยป่าใน Ford Raptor ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ชุดบอฟวาวซิ่งด้วย สนใจยังไง มาท่อซิ่งครับ จบๆ ทุกสิ่งอย่างขอบคุณครับ อีกทีมะซัดให้ดูอีกทีเนี่ยแรงมากเลยอะช่วงล่างก็ firm สุดๆนะฮะ Raptor ตัวใหม่เนี่ย รถคนรวยจริงๆเลย โอ้โห แรงจัด